สวัสดีครับ สวัสดียามมื้อเช้าที่คอกงัว ฟ้าวนำงานปีใหม่แฮงมื้อวาน จัดงานปีใหม่ คอกงัวก็บ่ได้ปิด เปิดโล่งโจ้งอยู่ ไฟคอกงัวก็บ่ได้เปิด คือสิเคียดให้อยู่เนาะ ต้นหนาว งามจิต ไฟพ่อก็บ่ได้เปิดให้ มัวแต่นำงานปีใหม่อยู่ โอ้ย ลืมสองคนแล้ว ลืมสองโตแล้ว เคียดให้บ่นี่ เบิ่ง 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 บ่แนมเลย งามจิตเคียดให้บ่ บ่ได้เปิดไฟให้ โอ้ย ต้นหนาว มันเคียดให้พ่อแล้วบ่ บ่ได้เปิดไฟให้ เคียดอยู่ โอ้ย เคียด โอ้ เคียดก็อยากมาเล่นนำบ่ลูก โอ้ย เบิ่ง โอ้ย กินบ่หมดตัวนี่ ฮำก็กินบ่หมด ฟ้าวเอาให้มื้อวาน เอาเข้าคอกแล้วก็เอา ตักฮำให้ ก็กินบ่หมด เอ้า กินบ่หมดก็เอาไว้ให้ไก่ก็ได้เนาะลูกเนาะ เดี๋ยวพ่อสิเอาอันใหม่ให้ จ่อย จ่อย ว่าขุนว่าเกลือดีปานหยังกะยังจ่อย ยาถ่ายพยาธิกะฉีด ยาบำรุงกะฉีด มันเป็นจั่งใดล่ะลูกเอ้ย งามจิต อะไรลูก ฮะ งามจิตนี่คือสิเคียดอยู่ บ่ได้กินเฟือง ให้กินแต่ไอ้ฮำ เฟืองก็บ่ได้เอาใส่ให้ จกเฟืองเถิงบ่บุนี่ ปกติบ่ได้เอาเฟืองให้ก็สิจกเฟืองกิน แต่ว่าฮำหมดอยู่ งามจิตกินฮำหมดอยู่ เดี๋ยวพ่อเอาให้ลูก เดี๋ยวพ่อเอาให้ เฟืองก็บ่ได้เอาให้งัวเมื่อคืน ยังบ่ทันมีลูก บ่ทันมี บ่ทันมี รอก่อน รอก่อน บ่ทันมี บอกว่าบ่ทันมี เดี๋ยวสิเอาให้อยู่ ฟ้าว ฟ้าวโพด ฟ้าวโพด <coughs> แฮ่ งามจิตนี่คือสิติดท้องแล้วล่ะผมว่า คิดว่า <laughs> ภาวนาให้ติดท้อง ให้ตั้งท้อง มันก็มีสวดมีทรงขึ้นคักกว่าเก่าอยู่ อ้วนขึ้น ผิวพรรณสดใสขึ้น เดี๋ยวพ่อสิเอาให้ เดี๋ยวพ่อสิเอาให้ บ่ต้องฮ้าย กินบ่ ต้นหนาว เลียฮำ ฮำยังติดดังอยู่ กินบ่เบิดแต่คืน แต่มื้อวาน พ่อก็ฟ้าวนำงานปีใหม่เนาะ จัดเตรียมสถานที่ เอางัวเข้าคอกแล้วก็เอาฮำให้ เอาน้ำให้ก็ฟ้าวเมือเลย คอกงัวก็บ่ได้ปิด เปิดโล่งโจ้งอยู่ คันแม่นบ่ได้ผูกไว้ มันก็คือสิย่างออกไปฮอดไสล่ะบุ ยืนถ่า หิว